สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ตลาดแห่งแหล่งช้อปปิ้งซีฟู้ดขนาดใหญ่นะคะ ขณะนี้ค่ะ เราอยู่กันที่ตลาดโอมิโจนะคะ Omicho Market ค่ะทุกคนค่ะ เป็นตลาดสดขนาดใหญ่นะคะ และมีความเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีกันเลยทีเดียว ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองคานาซาวะนะคะ ของจังหวัดอิชิคาวะค่ะทุกคน เป็นที่รวมร้านค้าไว้มากมายกว่าร้อยร้อยล้านนะคะ ร้อยล้านกันเลยทีเดียวค่ะทุกคนค่ะ ทั้งร้านขายอาหารสดนะคะ อาหารแห้งผักผลไม้รวมถึงอาหารที่ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวมาได้ลิ้มลองความสดอร่อยของอาหารทะเลบรรดาซีฟู้ดต่างๆนานาค่ะทุกคน เวลาเปิดปิดก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละร้านนะคะ ส่วนมากแล้วร้านค้าก็จะเปิดประมาณ แปดโมงเช้า ปิด หกโมงเย็นค่ะทุกคนค่ะ วันนี้จะเน้นเป็นซีฟู้ดกันเลยทีเดียวค่ะ พาทุกคนมาชมตลาดอลังการที่เก่าแก่มากกว่า สองร้อย ปีที่ญี่ปุ่นค่ะทุกคนค่ะ ใครที่ไปเที่ยวที่คานาซาวะนะคะ หรือจังหวัดอิชิคาวะนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็แนะนำกันเลยค่ะ หรือถ้าใครจำไม่ได้ก็ถามลุงกูได้นะคะ ลุงกูจะรู้หมดค่ะว่าตลาดนี้มีชื่อเสียงยังไงบ้าง อย่าลืมนะคะทุกคน ที่นี่คือตลาดโอมิโจมาร์เก็ตคานาซาวะค่ะ